วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสนิทตุ้มทองคำกล่าวเปิดรายงานวันคริสต์มาสขอกราบเรียนเชิญ
คริสต์มาส
คริสต์มาส
เออเปิด
คริสต์มาสขอกราบเรียนเชิญค่ะ ตึ๊ดตึ๊ด ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการให้เกียรติมอบรางวัลกับการประกวดการ์ด ดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่งได้แก่ความสวยงาม ได้แก่หนึ่ง สอง สามความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์หนึ่ง สอง สามค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันไม่ได้มาเป็นพิธีกรแค่คนเดียวค่ะดิฉัน ดิฉันนะคะยังมีเพื่อนสาวสวยน่ารักค่ะเป็นพิธีกรคู่ค่ะ ขอเชิญเพื่อนของฉันเลยค่ะ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวดีช้างพีเป็นพิธีกรคู่กับนางสาววนิดาใจทนค่ะ
ค่ะ พลอยคะวันนี้เรามีการแสดงอะไรคะวันนี้
เป็นการแสดงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามค่ะ ชื่อชุดการแสดงว่า Christmas is for everyone ค่ะ
ดิฉันคิดว่าวันหลัก
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นการแสดงนี่ใช่ไหมการแสดงละครใช่ไหมละครอะไรนะ ละครเพลงเออบอกไปด้วยเป็นการแสดงละครเพลงเออเพราะมันเป็นทั้งละครเลย
เป็นการแสดงละครเพลงชื่อชุดว่า Christmas is for everyone ค่ะ
ดิฉันคิดว่าคงจะสนุกสนานแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงด้วยค่ะ